ข้อถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Sage สามร้อย Tip and Trick นะครับ ในส่วนของ อ่า System นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับ ก็คือหัวข้อหลักๆนะครับ วันนี้ก็จะมีหนึ่งก็คือเป็น Server Specification นะครับ ของตัว Sage สามร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ หัวข้อถัดมาก็จะเป็น Workstation Specification นะครับ แล้วก็นะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ หรือปัญหาที่แจ้งเข้ามาทาง FMS นะครับ แล้วก็หัวข้อที่สี่ก็จะเป็นการ backup ข้อมูลนะครับ จะว่ามีอะไรสำคัญบ้างที่จำเป็นต้อง backup สำหรับการใช้โปรแกรม Sage สามร้อยนะครับ นะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในส่วนของ ปีนี้และปีที่จะถึงนะครับ ก็คือ สำหรับที่จะใช้งานกับ Sage สามร้อย สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราจะมาเริ่มกันในส่วนของตัว Hardware Spec นะครับ นะครับ ในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ในส่วนของ ท่านที่ใช้ตัวเป็นโมดูลเป็น Advanced นะครับ ก็คือ แรม เนี่ย นะครับ เริ่มต้นเนี่ย เป็นถ้าเป็น Sage สามร้อย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ตอนนี้ก็เราแนะนำว่าเริ่มเป็นที่ สามสิบสอง กิกนะครับสำหรับการใช้งาน ห้าถึงสิบ User นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ท่านไหนที่ใช้เป็นตัวพรีเมียมนะครับ ที่ที่มีแผนจะใช้ Sage สามร้อย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย อันนี้สำหรับ สิบ User ขึ้นไปนะครับ ก็ทางเราแนะนำว่าเป็นแรมที่ หกสิบสี่ กิกนะครับ อันนี้ ก็สำหรับตัว Sage สามร้อย อย่างเดียว นะครับ ก็ถ้ามี Third Party เนี่ย อันนี้เราจะอาจจะต้องคุยกันว่าจะใช้ Third Party อะไรเพิ่มบ้าง อย่างเช่นตัว Barcode ตัว Resource Manager หรือว่าตัว ซี อาร์ เอ็ม นะครับ ตัว Sage สามร้อย Web Screen อันนี้เราต้องอาจจะต้องคุยกันสเปคกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ ตัวสเปคฮาร์ดแวร์นะครับ ครับ ในส่วนของตัว Operating System นะครับ หรือ โอ เอส นะครับ โอ เอส ที่ Sage สามร้อย Application ตัว เวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง เนี่ยที่รองรับเนี่ย นะครับ การใช้งานก็จะเป็น Windows Server สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็หรือเป็น Windows Server สองพันสิบเก้า นะครับ ที่ support ตัว Sage สามร้อย สองพันยี่สิบสอง นะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดมีแผนที่จะเปลี่ยนตัว โอ เอส นะครับ ในปีหน้าหรือว่ามีแผนที่จะอัปเกรดนะครับ จะได้ดูเป็น guideline ว่า ตัว โอ เอส รองรับหรือไม่นะครับทำงาน สามารถจะทำงานร่วมกันได้ไหมนะครับ นะครับ ในส่วนถัดมานะครับก็คือเป็นตัว Microsoft เอส คิว แอล Server นะครับ Microsoft เอส คิว แอล Server เนี่ยที่ใช้งานร่วมกับตัว Sage สามร้อย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย นะครับ ก็จะ มีเวอร์ชัน สองพันสิบหก นะครับ สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เป็นตัว สองพันสิบเก้า ครับ ซึ่งต้องอาทำงานบน Windows Server สองพันสิบหก หรือ สองพันสิบเก้า นะครับ ส่วนตัว Edition ของ เอส คิว แอล Server เนี่ย ก็จะรองรับตั้งแต่ที่เป็น เอส คิว แอล Server Enterprise Standard หรือว่าตัว Express Edition เนี่ยก็รองรับนะครับ แล้วก็ นะครับ ครับ ส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Workstation นะครับ ในตัว Workstation เนี่ย อันนี้ก็ นะครับ ทาง เอ็ม เอ็น แนะนำว่า นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยสเปคเนี่ยควร ตัว ซี พี ยู เนี่ยควรจะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ แรม เนี่ยทางเราแนะนำว่าควรจะเป็น แปด กิกแล้วนะครับ เพราะว่าบางที หลายๆแผนกนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้แค่โปรแกรม Sage สามร้อย อย่างเดียวนะครับ อาจจะมีการเปิด Excel เปิดโปรแกรมอื่นด้วยนะครับ ทางเราแนะนำเป็น แปด เนี่ย เครื่องจะได้ไม่ช้าด้วย นะครับผม ครับ ถัดไปครับในส่วนของตัว โอ เอส ของตัวเครื่อง Workstation นะครับ หรือเครื่อง Client นะครับ ก็ที่ support กับตัว Sage สามร้อย สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นตัว Windows สิบ Pro นะครับ หรือ Enterprise นะครับ ส่วน Windows เจ็ด เนี่ยนะครับ ทาง Sage เนี่ย ไม่ได้ทดสอบนะครับว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่า นะครับ ก็ทางเราก็แนะนำว่าควรจะเป็น Windows สิบ นะครับ ในปี ใน ท่านที่ต้องการที่จะอัปเกรดหรือว่ามองแผนไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Microsoft นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมมาในส่วนของเอ่อ Sage สามร้อย สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็คือ เอ่อตัว Microsoft Excel ในส่วนของ เอ่อท่านใดที่ใช้ จี แอล Financial Report นะครับ Microsoft Excel เนี่ยจากแต่ก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหาว่าลง หกสิบสี่ บิตแล้วใช้ไม่ได้ นะครับ ต้อง สามสิบสอง บิตเท่านั้นนะครับ แต่มาในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยตัว Sage สามร้อย เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับ Microsoft Excel ที่เป็น หกสิบสี่ บิตได้แล้วครับ ก็คือแต่ต้องใช้เป็นเวอร์ชัน สองพันสิบหก หรือ สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถเลือกได้ ว่าจะลง สามสิบสอง บิตหรือ หกสิบสี่ บิตก็ได้นะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้แล้ว นะครับ แต่ในส่วนของฟังก์ชันเกี่ยวกับอีเมลนะครับ ที่อยู่ในโปรแกรม Sage สามร้อย อันนี้ยังต้องใช้เป็น Microsoft Outlook ที่เป็น สามสิบสอง บิตอยู่นะครับ ครับ หัวข้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ก็คือเป็น อันนี้ก็จะเป็นเป็น ปัญหาต้นๆที่ที่ถูกสอบถามเข้ามาทาง FMS นะครับ คือหนึ่ง Sage สามร้อยเนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อ Database ได้นะครับ ก็คือ Error เนี่ยก็จะมี แสดง Error เป็นสองประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าถ้าคนที่ใช้ตัวเวอร์ชันใหม่ๆหน่อย นะครับ ก็คือ สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมา จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะขึ้น Error เป็นทางซ้ายมือนะครับ แบบทางซ้ายมือ แต่ถ้า ลูกค้าท่านใดเนี่ย อาจจะเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบหก ลงไปนะครับ ก็จะอาจจะขึ้น Error เป็นแบบทางขวามือนะครับ ก็คือสาเหตุเนี่ยเกิดจาก นะครับเอ่อหนึ่งนะครับก็คือ service ของ Database ไม่สตาร์ทนะครับ อาจจะมี server down เซิร์ฟเวอร์ดับไปอะไรอย่างนี้ครับ หรือว่าเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ข้อสองก็ firewall ปิดพอร์ต Database นะครับแต่อันนี้ อาจนานๆทีเจอทีหนึ่งครับอาจจะไม่ได้เจอบ่อย นะครับ แล้วก็สามเนี่ยอันนี้เจอบ่อยก็คือ โอ ดี บี ซี อาจจะเซตไม่ถูกนะครับ หรืออาจจะยังไม่ได้เซต นะครับ แล้วก็ การแก้ไขปัญหานะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยเราตรวจสอบ service ของ เอส คิว แอล Server ว่า start หรือไม่นะครับ สองนะครับก็คือ ให้เปิดพอร์ตหนึ่งสี่สามสามนะครับ ที่ Firewall นะครับสำหรับ เอส คิว แอล Server นะครับ แล้วก็ ทดสอบดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ข้อสามก็ตรวจสอบ โอ ดี บี ซี ว่า setup ถูกต้องหรือไม่นะครับ นะครับคำถามที่พบบ่อยหัวข้อถัดไปนะครับ ก็คือเข้าใช้งาน Sage สามร้อยไม่ได้นะครับ ก็คือ โดย keyword หลักๆ เกี่ยวกับหัวข้อนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องตัว license นะครับ ก็คือถ้าใช้เวอร์ชันที่ ที่เป็น สองพันสิบหก ลงไปก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ เวอร์ชันใหม่ๆ อยู่ทางซ้ายมือแต่ keyword หลักๆ ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่อง license นะครับ ฟ้องเกี่ยวกับเรื่อง license เข้าไม่ได้นะครับ เรามาดูสาเหตุนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยสาเหตุก็คือไม่สามารถเข้าแชร์ Data ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ สองก็คือไม่มีสิทธิ์ในการสิทธิ์แอดมินในการใช้งานโปรแกรมนะครับ ครับ ในข้อสองเนี่ยอาจจะปัญหาจะเกิดจากการ มีบางบริษัทอาจจะ set policy ไว้สูงนะครับ อาจจะทำให้การเข้าบางทีอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ อันนี้เดี๋ยว ต้องมาแก้ไขนะครับ แล้วก็สามนะครับ แล้วก็ เรื่อง path share data ไม่ได้ set หรือ set path ผิดนะครับ การแก้ไขนะครับหนึ่งก็คือตรวจสอบว่าเข้า path share data บนเซิร์ฟเวอร์ได้หรือไม่นะครับ ต้องล็อกอินเข้าก่อน เข้าตัวแชร์ไฟล์ที่แชร์มาจากเซิร์ฟเวอร์ก่อนหรือไม่นะครับ เพราะบางทีตัวแชร์ share data เนี่ย ถูกเซตไว้แล้วแต่ไม่สามารถเข้าถึงได้ครับ อาจจะติด user password อันนี้ก็ต้อง รบกวนทาง ไอ ที นะครับ ใส่ user password สำหรับเข้าถึง share data นะครับ แล้วก็ลองเข้าโปรแกรมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของข้อสองเนี่ยเรื่องไม่มีสิทธิ์เนี่ย อันนี้เราอาจจะต้องลองทดสอบเปิดโปรแกรมด้วยการ run as admin นะครับ ดูว่า run admin แล้วเข้าได้หรือเปล่า นะครับ หรือว่าขึ้นมาให้ใส่ user password เนี่ย อันนี้เราก็ต้องลองใส่ user password admin แล้วลองเข้าดูนะครับ แล้วก็ ในส่วนของข้อสามเนี่ยเรื่อง path share data ไม่ได้เซตหรือ set path ผิดเนี่ย อันนี้เราจะต้องตรวจสอบ path share data ว่าแชร์เนี่ยชี้ไปที่เซิร์ฟเวอร์ถูกต้องหรือไม่หรือว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ บางทีเราเพิ่งติดตั้งเสร็จ ใหม่ๆ บางทีเรายังไม่ได้เปลี่ยน path share data ก็ทำให้เข้าโปรแกรมไม่ได้เหมือนกันครับ เราก็ต้องมาเช็คจุดนี้ นะครับ อ่านะครับเมื่อ อ่าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า path share data ที่ไหนนะครับอ่าเมื่อเปิดโปรแกรมไม่ได้นะครับ จะตรวจสอบ path share data ได้ที่ไหนนะครับ ก็คือ ให้เราไปที่ Registry Editor นะครับ แล้วก็ให้ไปที่ H Key Local Machine นะครับ Software แล้วก็ เข้า path ตามรูปภาพนะครับสำหรับ Windows หกสิบสี่ บิตเนี่ย อันนี้ก็จะมี path แบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ สามสิบสอง บิตเนี่ยจะมี path ที่หนึ่งนะครับ อาจจะมีหัวข้อ Share Data อยู่นะครับ อันนี้ ให้เราตรวจสอบตรงหัวข้อ Share Share Data นะครับว่า path เนี่ยแชร์ ชี้ไปที่เครื่อง เซิร์ฟเวอร์หรือว่าชี้ที่เครื่องตัวเองนะครับ ในในรูปเนี่ยอันนี้มันจะเป็นชี้ที่เครื่องตัวเอง นะครับ ซึ่งถ้าชี้ที่เครื่องตัวเองเนี่ย ถ้าเครื่องเป็นเครื่อง Client หรือ Workstation เนี่ยจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ เราต้องไปแก้ไขให้ชี้ไปที่ path ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ครับแล้วก็ นะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับที่ถามเข้ามาบ่อยก็คือตัวหนังสือในโปรแกรม Sage สามร้อย หรือว่า Report แสดงเป็นภาษาต่างดาวนะครับ อันนี้ก็ยังพบเจออยู่ เป็นประจำนะครับ ก็หนึ่งนะครับ ก็สาเหตุไม่ได้เปลี่ยนตรง region เป็นไทยนะครับ ก็คือข้างในตัว Windows เอง นะครับ คือการแก้ไขเนี่ยเราก็ start นะครับ แล้วก็ไปที่ Control Panel แล้วก็ไปที่ Region เปลี่ยนเป็นไทยนะครับตามรูปภาพนะครับ แล้วก็ Restart หนึ่งรอบนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าเครื่องนั้นเนี่ย อันนี้เป็นคนไทยใช้หรือว่าเป็นคนญี่ปุ่นใช้นะครับ ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นใช้เนี่ยก็อาจจะ ต้องระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แนะนำสำหรับเครื่องที่เป็น คนไทยใช้ต้องการอ่านภาษาไทยคีย์ภาษาไทยนะครับ แล้วก็วิธีแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ สมมุติเปลี่ยน region แล้วเนี่ย ก็ยังแสดงเป็นภาษาต่างดาวนะครับ อันนี้เรามาลอง add ตัว ยู ไอ font นะครับ โดยใช้ไปที่ Registry Editor นะครับ คือเข้าตามผ่านตามรูปภาพ นะครับ ก็คือให้เราทำการ add ตัว ยู ไอ font เข้าไปนะครับ เป็น เอ็ม เอส Sans Serif นะครับ แล้วเราทดสอบเอ่อเข้าที่หน้าจอโปรแกรม Sage สามร้อย แล้วก็ print report ดูอีกทีนะครับ ว่ายังเป็นภาษาต่างดาวหรือเปล่านะครับ แล้วก็นะครับอีกเคสหนึ่งที่เราเจอเนี่ยก็คือหนึ่งเอ่อ ก็คือ field ในหน้าจอโปรแกรม Sage สามร้อย แคบกว่าปกตินะครับ เช่นช่องที่ใช้ค้นหาข้อมูลหรือช่องที่ใช้คีย์ข้อมูลนะครับ ก็ อาจจะแคบกว่าปกตินะครับ แคบกว่าเครื่องอื่นเทียบกับเครื่อง คนที่นั่งข้างๆแล้ว อาจจะแบบดูรู้สึกแปลกๆนะครับ ก็คือสาเหตุก็คือ นะครับ ก็มีเรื่องของฟอนต์ของ Windows นะครับ ที่จำเป็นต่อการใช้งานในโปรแกรมไม่ครบนะครับ เอ่อ หรือหลัง จากที่ติดตั้ง Windows แล้วยังไม่ได้อัปเดตฟอนต์นะครับ แล้วก็สามตัว Windows เนี่ยมีการอัปเดตแล้วฟอนต์ที่เคยมีอยู่มันหายนะครับ บางทีก็เคยเจอแบบหน้าจออยู่ดีเอ่อกว้างแล้วพอ Windows อัปเดตแล้วมันแคบนะครับ แล้วก็บางทีก็เป็นกับเอ่อ resolution หน้าจอนะครับ บางทีมีการไปเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้ตัวเอ่อ field ข้างในโปรแกรม Sage สามร้อย แคบได้นะครับ ส่วนการแก้ไขนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟอนต์นะครับ ก็ให้ลอง Copy ฟอนต์นะครับ จากเครื่องที่ใช้งานได้ปกติมาใส่เครื่องที่เกิดปัญหานะครับ แล้วก็ทดสอบ ใช้งานอีกครั้งครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ resolution หน้าจอเนี่ย อันนี้อาจจะต้องปรับ สมมุติว่าตอนแรกมันอยู่ร้อยนะครับ เราไปปรับร้อยยี่สิบห้าแล้วมันแคบเนี่ย เราอาจจะต้องถอยลงมาร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วทดสอบดูว่า field มันยังแคบอยู่หรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอตัวอย่างฟอนต์ข้างในตัว Windows นะครับ อันนี้ให้เรา ไป Copy ฟอนต์จากเครื่องที่ใช้งานได้มา Replace ที่เครื่องที่ติดปัญหานะครับ ครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปัญหา Print Report จาก Sage สามร้อย ไม่ได้นะครับ อันนี้คือ Print ไม่ได้เนี่ย หมายถึงว่า Print ไม่ได้ทุก Report นะครับ ทั้ง Standard Report Customize Report จะขึ้น Error แบบนี้นะครับ ก็คือสาเหตุเนี่ยเกิดจากติดตั้งโปรแกรมไม่สมบูรณ์นะครับ สองก็คือมีไฟล์ Component บางอย่างของ Windows ไม่สมบูรณ์นะครับ การแก้ไขเนี่ย ให้เรา reinstall ตัว Sage สามร้อย ใหม่ นะครับ แล้วก็ให้ทดสอบใช้งานอีกครั้งนะครับ แต่ถ้ายังแก้ปัญหาไม่ได้นี้สามารถติดต่อทีมงาน เอ็ม เอส ให้ ช่วยรีโมทตรวจสอบอีกครั้งได้นะครับ ครับ หัวข้อถัดไปก็จะเป็นการ backup ข้อมูลนะครับจำเป็นต้อง backup อะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับตัวโปรแกรม Sage สามร้อย นะครับ ก็คือหนึ่งก็คือเกี่ยวกับตัว Share Data นะครับ หรือโฟลเดอร์ Data Add นะครับ ในในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เขาจะชื่อโฟลเดอร์ Data Add นะครับ ก็คือในโฟลเดอร์นี้ก็จะมีหนึ่งนะครับ หลักๆก็จะมีไฟล์ license นะครับ ก็คือแต่ละบริษัทเนี่ย license ไฟล์ license ก็จะไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่โมดูลที่ซื้อ นะครับ และที่มีอยู่ นะครับ มีไฟล์ license แล้วก็มี พวกโปรไฟล์ company ที่เรา set up ไว้นะครับ ไฟล์ข้อมูลตัว User นะครับ ที่ใช้สำหรับ Login Sage สามร้อย นะครับ ซึ่งโฟลเดอร์นี้ก็มีความสำคัญมากๆนะครับ ในการใช้ เข้าโปรแกรม Sage สามร้อย เรื่องสิทธิ์เรื่องรายการเข้าก็จะอยู่ที่นี่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทาง เอ็ม เอส แนะนำให้ทาง ไอ ที มีการ backup นะครับ อาจจะไม่ได้ประจำทุกวันนะครับ แต่แบบว่าหลังจากที่มีการแก้ไขสิทธิ์ให้สิทธิ์ใหม่ หรือว่ามีการ create user เพิ่ม company อย่างเงี้ยครับ อันนี้แนะนำให้ backup ทุกครั้งนะครับ ครับ หัวข้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการ backup database นะครับ โดยใช้ เอ็ม เอส เอส คิว แอล Server นะครับ อันนี้ก็คือ นะครับ เราจะใช้เป็นตัว tool ของ Microsoft เอส คิว แอล Server นะครับ Backup อันนี้ก็ควรจะ ทางเราแนะนำว่าควรจะ backup นะครับ อย่างน้อยก็ ทุกวันนะครับ วันละหนึ่ง เวลานะครับ เพื่อสำรองข้อมูลไว้นะครับ เพราะบางทีเราเข้าใจว่าบางท่านอาจจะมี tool อื่นในการ ช่วย backup ด้วย นะครับ แต่อันนี้ทางเราแนะนำว่าก็ยังไงก็ควรจะ set schedule backup ไว้นะครับ ทุกวัน แล้วก็ข้อสามนะครับก็คือ backup โดยใช้ Database Dump นะครับ ตัว Database Dump เนี่ยอันนี้จะเป็น tool ของ Sage สามร้อย นะครับ ซึ่งการ backup อันเนี้ย อันนี้ต้อง manual backup นะครับ ตัว เอส คิว แอล เนี่ยสามารถตั้ง schedule ให้ auto backup ได้ แต่ตัว Database Dump เนี่ยต้อง manual นะครับ แต่ข้อดีก็คือ ทางบัญชีทางอะไรเนี่ย นะครับ สามารถ backup ข้อมูลออกไปเก็บ อีกชุดหนึ่งได้นะครับ โดยการ backup เนี่ยต้อง backup ทั้งตัว System แล้วก็ตัว Database ที่เป็น Company นะครับ อ่านะครับ ก็หลักๆก็เกี่ยวกับตัวที่เป็นที่ตัว System ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ไม่ทราบว่ามีท่านใดมีคำถามไหมครับ